สวัสดีครับ ผมอาทิตย์ครับ สวัสดีจากเกาะบาหลีประเทศอินโดนีเซียครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่งาน G-Shock สี่สิบ ปี Anniversary Shock the World Southeast Asia ครับ งานฉลองครบรอบ สี่สิบ ปีแบรนด์ G-Shock ครับ โดยงานนี้เนี่ยได้รับเกียรติจากคุณคิโคอิเบะบิดาแห่ง G-Shock นะครับมาร่วมงานนี้ รวมทั้งยังมีสื่อมวลชนแล้วก็คนดังกว่า เจ็ดร้อย คนนะครับ โดยในงานนี้เนี่ยจัดขึ้นที่ Potato Head Resort นะครับ ซึ่งเป็นรีสอร์ทชั้นนำของอินโดนีเซียนะครับ เดี๋ยวยังไงตามไปดูข้างในกันนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างครับ
Welcome to G-Shock's fortieth anniversary event. This is a press conference. Give it up for G-Shock. Let's go!
I'm O Takahashi. Please call me O. <laughs> Yeah, thank you for joining this Shock the World. Uh, it's first time.
Forty years ago and today. It is largely thanks to the support of everyone here today that the G-Shock has had such a long run of popularity for the last forty years. Working. Working. Thank you very much. Thank you very much.
Thailand is uh, one of the biggest the, the watch market in the Southeast Asia, and uh, our you know the market is uh, the quite expected to grow more. So recently, our G-Shock is uh, uh, the expanding our business and more and more. But although the you know the other watches, the brand is also the growing, but the G-Shock also that we also the growing the market, yeah, the continuously in the future. Yeah, thank you.
สำหรับการจัดการในวันนี้นะคะก็เป็นหนึ่งในงานที่หนึ่งในงานที่ใหญ่ที่สุดที่เป็นระดับโลก ซึ่งคราวนี้ค่ะจะเป็นงาน Shock the World ซึ่งเราได้รวบรวมไม่ว่าจะเป็นคนที่รักนาฬิกาคาซิโอจากทุกๆประเทศใน Southeast Asia นะคะแล้วก็มีสื่อมากๆมากมายที่เข้ามาให้การสนับสนุนแล้วก็ มี excitement ไปร่วมกันเรื่องของการ launching เอ่อ Casio รุ่นใหม่ๆ ที่จะเกิดขึ้น ได้เจอกับผู้บริหาร Casio ซึ่งทำให้เราอ่ะได้แลกเปลี่ยนมุมมองแล้วก็ได้รับทราบ direction ของ Casio ในส่วนของแฟนๆ ของ Casio นะคะ ก็อยากให้เราติดตามรุ่นที่จะมาใหม่ อย่างเช่นรุ่นที่กำลังจะ launch ปีหน้าเนี่ยเป็นปีมังกร อยากให้ทุกๆคนรอดูว่าจะมีอะไรที่เข้ามาทำให้ลูกค้า excite แล้วก็ในเรื่องของการแตกลายของสินค้าที่เป็นรุ่นขายดีของเรา อย่างเช่นตัว จี เอ็ม สองพันหนึ่ง หรือว่าตัว ห้าพันหกร้อย ซึ่ง ก็จะมีเรื่องของฟีเจอร์ใหม่ๆที่เข้ามานะคะ ก็อยากให้ลูกค้าทุกท่านติดตามนะคะ
หวังว่าทุกคนจะสนุกไปกับงาน G-Shock สี่สิบ ปี Anniversary Shock the World Southeast Asia นะครับ ก็อย่าลืมติดตามคอลเลคชันใหม่ๆ ที่กำลังจะตามมาอีกมากมายของ G-Shock นะครับ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ